สวัสดีครับ วันนี้ 27 เดือน 6 ครับพี่ๆ สวัสดีพี่ๆ YouTube ทุกท่านนะครับ ใน YouTube นะครับ วันนี้อัปเดตราคาหน่อยนะครับรถที่มีขายในเต็นท์นะครับ อาจจะสัก 80% ของรถที่มีแล้วกันเนาะพี่ๆ เดี๋ยววันนี้รีบถ่ายแล้วเดี๋ยวรีบตัดนะครับ พี่ๆจะได้ดูได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมใส่ราคาเป็นตัวเลขให้อ่ะมาเริ่มคันแรกเลย อันนี้เป็น NKR นะครับรถประกอบ 120 แรงนะครับ ราคาผมเปิดคันนี้ 315,000 บาทนะครับกระบะยาว3เมตร50นะสำหรับคันนี้นะ ไปต่อเลยตากล้อง อันนี้ 295 ครับ 88 แรงนะครับแหนบหน้า 88 แรงแหนบหน้านะครับเก็บงานใหม่ สีเขียวมุกนะครับ เดี๋ยวจะมีเขียวแบบนี้มาหลายคันอยู่นะพี่ๆถ้าใครชอบสีเขียวนี้คอมเมนต์ให้ทีนะครับเดี๋ยวจะซื้อมาเดี๋ยวจะทำสีนี้หลายคันหน่อยนะครับ อันนี้เปิดราคา 295 ครับผม 88 แรงนะครับมา ไปต่อเลยครับเดี๋ยวขึ้นราคาไว้ให้นะเบอร์โทรขึ้นไว้ตลอด คันนี้100แรงเทอร์โบนะครับมี3คันนะครับ 355,000 บาทมี power แล้วทุกคันนะครับติดตั้ง power เรียบร้อยนะครับ คันนี้ก็เช่นกันนะครับ 355,000 บาทนะครับนะ ไปต่อเลยนะครับเสียนาฬิกา 355,000 บาทนะครับกระบะไม้มีกระบะเหล็กมีเดี๋ยวให้ดูกระบะนิดนึงนะครับ นี่กระบะเหล็กกระบะไม้กระบะไม้นะครับเลือกเลยนะครับถูกใจคันไหนซื้อคันนั้นนะครับรถสภาพใกล้เคียงกันนะครับราคาเดียวกันหมดติดตั้ง power ทุกคันแหละนะครับผมมา อันนี้ใหม่หน่อยนะครับ อันนี้เป็น Hino Innovator นะครับเป็น6ล้อนะคันนี้ ปี 65 นะครับเป็นดัม 3 คิวนะครับความยาวของกระบะ3เมตร20กว้างเมตร90นะครับกว้างเมตร80ขออภัยวัดในนะครับอันนี้วิ่ง 8,000 โลนะคันนี้ นะครับ 8,000 กิโลราคา 795,000 บาทพอนะครับไปต่อเลยครับเดี๋ยวคลิปจะยาวนะพี่ๆเดี๋ยวคลิปจะยาวนะครับ ปี 60 ครับคอก 655,000 บาทนะครับคอกนะ คอกยาว3เมตร30นะครับผมใบนี้นะครับ นี่เข้าใหม่เลยยังไม่ได้ล้างเลย นะครับนี่เข้าใหม่เลยนะครับยังไม่ได้ล้างเลย ปี 60 เช่นกันนะครับ อันนี้วิ่ง 60,000 โลนะคันนี้วิ่ง160,000 โลอันนี้วิ่ง 60,000 กิโลนะครับผม ก็เปิดราคาไว้ที่625นะครับ625นะคันนี้นะครับ เป็นตู้นะเปิดได้4บานนะครับ ฮีโน่คันนี้นะครับ ปี 63 ปลายปีเกือบ 64 และอีก 2 วันนะครับเป็นตู้ 3 บานนะครับตู้ยาว3เมตร20กว้างเมตร90นะครับคันนี้ผมเสนอขายที่ราคา 595,000 ไปต่อ ปี 61 คันนี้ 675 ครับ 675,000 บาท นะครับผมปี 61 ไฟฟ้าแล้วนะครับตู้ 2 บานท้ายนะครับ3 เมตรนะครับรถวิ่ง 110,000 โลนะครับสวยๆ NMR 650,000 บาทนะครับผมคันนี้ปี 60 วิ่ง 150,000 โลนะครับ4เมตร30นะอ่ะมาข้างๆกันมั่ง อันนี้เป็น FC 9J นะครับผม5เมตร60ตู้ 10 บานรถวิ่ง 80,000 โลปี 61 นะ 795,000 บาทครับผมคันนี้ ไปต่อเลยนะครับ มีตาเพชรนะครับ ตาเพชรหน้าเงานะครับ ตาเพชรหน้าเงาคันนี้ผมเสนอขาย 420,000 บาทนะครับเอามาข้างในเลยนะครับเอาแถว 2 ก่อน ตาเพชรเช่นกันนะครับ 395,000 บาทร้อยแรงเทอร์โบนะครับตู้ 4 บาน คันนี้ ปี 56 ครับ 595,000 บาทนะครับแสนกว่าโลอันนี้ปี 55 นะครับราคา 550,000 นะครับ คันนี้ปี 57 นะครับ 90,000 โล 595,000 นะครับคันนี้ปี 53 เอาไป 520,000 พอนะครับ แล้วก็ จะมีทางนี้ก็มีฮีโน่นะครับ ฮีโน่ปี 61 คันนี้ตั้งไว้ 565,000 บาทนะครับสำหรับฮีโน่คันนี้นะ ปี 61 นะครับเอามา ไปต่อเลยนะครับเร็วนิดนึงนะพี่ๆขออภัย นะครับ อันนี้ เอาแค่นี้ดีกว่าจริงๆมีรถอีกให้ตากล้องแผนให้ดู ตรงนี้อยู่น่าจะอีกสัก10 กว่าคัน นะครับ10 กว่าคันตรงนี้ที่จอดอยู่เดี๋ยวขอเป็น part หน้า นะครับ
หรือสนใจคันไหนทักไลน์มา
ทักไลน์หรือโทรมาเลยก็ได้
โทรมาบอกรายละเอียด
ได้
ราคาที่งบประมาณ
ก็ดีนะครับ
บอกรายละเอียดงบประมาณรุ่น
ถ้าจะให้เลือกให้บอกงบประมาณบอกการใช้งานเดี๋ยวเลือกให้ก็ได้นะครับหรือท่านใดจะมาดูรถผมอยู่บางบัวทองนะครับ ช่อง YouTube ช่องนี้ผมจะลงเรื่อยๆอยู่แล้วนะแต่ว่าบางทีอาจจะห่างช่วงมั่งนะครับเพราะว่าอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ปลายอาทิตย์เนี่ยโอ้โหผมซื้อรถทุกวันเลยครับทุกวันจริงๆนะครับไปซื้อรถต่างจังหวัดทุกวันนี่ก็เพิ่งกลับมาจาก ลพบุรีโคกเจริญนะครับ ก็4ล้อแสนกว่าบาทก็จะมีอยู่สัก2คันนะเป็นเกียร์จัมโบ้เครื่อง2007นะครับเดี๋ยวทำคลิปแยกให้ก็ได้นะครับสำหรับใครที่อยากมาดูรถก็เติมมอเตอร์คาร์เราอยู่บางบัวทองอยู่แล้วนะครับก็พิมพ์ใน Google Map มาได้เลยนะครับว่าเติมมอเตอร์คาร์นะครับเราอยู่ที่บางบัวทองท่านใดอยากมาชมรถโทรสอบถามเส้นทางตามเบอร์ที่ให้ไว้หรือว่าทักไลน์มาขอ location ก็ได้ครับ รับซื้อรับแลกรับ turn นะครับสวัสดีครับ